พี่ท็อป พี่เมาวะเนี่ย
ไม่เมา เอาเหี้ยอะไรกินไปหน่อยเดียว กินพวกเนี้ยมึงต้องรู้ กินให้มันอยู่ในเขาเรียกว่า ใน limit กินมัน ไม่ใช่มันกินเรากินพวกแอลกอฮอล์เนี่ย
พี่ท็อป เราจะรู้ได้ไงว่าเราเมาแล้วอ่ะ
เช็คง่ายๆเลย มองง่ายๆดีกว่า เนี่ยมึงเห็นป่ะผู้หญิงตอนนั้นอ่ะ เขามา4 คน ถ้ามึงเห็นว่าเขามากัน8 คนอ่ะน่ะแสดงว่ามึงเมา
พี่ท็อป
อ๋อ
โต๊ะนั้นมา2 คน
นี่ไง เมาเลยกูไอ้สัตว์ เมาแล้วล่ะกูอ่ะ ใช่แล้ว ว่าอะไรไอ้เหี้ย